นักเรียนทำความเคารพคุณครูค่ะ ส
สวัสดี
ดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 นะคะ วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้ครูจะสอนเรื่องพืชใกล้ตัวนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องดอกของพืช ดอกของพืชนะคะ คืออวัยวะสืบพันธุ์ของพืชทำหน้าที่สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ ที่เกิดมาจากตาชนิดตาดอกที่ตรงบริเวณปลายยอดดอกนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ มีดอกอะไรบ้างเอ่ย
มีดอกชบาค่ะ
มีดอกบัวค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ดอกนะคะก็จะประกอบด้วยส่วนต่างๆ อยู่ 4 ส่วนด้วยกันนะคะ ก็จะมีกลีบเลี้ยงกลีบดอกนะคะ เกสรตัวผู้ เกสรตัวเมีย นักเรียนเห็นภาพไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
นักเรียนรู้ไหมคะว่านี่ดอกอะไรเอ่ย
ดอกชบา
ดอกชบาค่ะ
สีชมพู
ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะคือกลีบเลี้ยง จะเป็นส่วนของดอกที่อยู่ชั้นนอกสุด เรียงกันเป็นวงเรียกว่าวงกลีบเลี้ยงนะคะ ส่วนมากมีสีเขียว เจริญเปลี่ยนแปลงมาจากใบทำหน้าที่ป้องกันอันตรายจากสิ่งต่างๆ ให้กับดอกที่ยังตูมอยู่นะคะ นี่นะคะกลีบเลี้ยงนะคะ ต่อไปกลีบดอกเป็นส่วนของดอกที่ถัดมาจากกลีบเลี้ยงเข้ามาข้างในมีสีสันสวยงามค่ะ เช่นสีแดง สีเหลือง สีชมพู สีขาวนะคะ มักมีขนาดใหญ่กว่ากลีบเลี้ยง บางชนิดมีกลิ่นหอมค่ะ หน้าที่ก็คือจะช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสรนะคะ นี่นะคะกลีบเลี้ยงกลีบดอกนะคะ
ค่ะ
ต่อไปคือเกสรเพศผู้ เป็นส่วนของดอกที่อยู่ถัดมาจากกลีบข้างในนะคะ จะประกอบด้วยก้านชูอับเรนู อับเรนู แล้วซึ่งภายในเนี่ยจะมีละอองเรนูนะคะ มีลักษณะเป็นผงสีเหลือง แล้วก็ภายในละอองเรนูมีเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ค่ะ นี่นะคะ สีเหลืองเหลืองนี่นะคะ ต่อไปเกสรเพศเมียค่ะ เกสรเพศเมียเป็นส่วนของดอกที่อยู่ชั้นในสุดประกอบด้วยยอดเกสรเพศเมีย ก้านเกสรเพศเมียแล้วก็รังไข่อยู่ข้างในนี้นะคะ มีออวุลและเซลล์ไข่ค่ะ ชนิดของดอกนะคะ ถ้าพิจารณา จากส่วนประกอบเป็นเกณฑ์ก็จะมีดอกสมบูรณ์กับดอกไม่สมบูรณ์ ดอกสมบูรณ์เนี่ยก็จะมีส่วนประกอบครบทั้ง 4 ส่วนนะคะ ได้แก่กลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรเพศผู้แล้วก็เกสรเพศเมีย เช่นดอกชบา ดอกกุหลาบ ดอกอัญชันนะคะ ส่วนดอกไม่สมบูรณ์ คือดอกที่มีส่วนประกอบไม่ครบทั้ง 4 ส่วนค่ะ แล้วก็ถ้าพิจารณาจากเกสรของดอกที่ทำหน้าที่สืบพันธุ์ก็สามารถจำแนกได้2ประเภทเหมือนกันนะคะ ก็จะมีดอกสมบูรณ์เพศแล้วก็ดอกไม่สมบูรณ์เพศ ดอกสมบูรณ์เพศก็คือดอกที่มีทั้งเกสรเพศผู้แล้วก็เกสรเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกันค่ะ ส่วนดอกไม่สมบูรณ์เพศก็จะหมายถึงดอกที่มีแค่เกสรเพศผู้หรือเกสรเพศเมีย อยู่ภายในดอกเพียงเพศเดียวนะคะ ต่อไปนะคะ ครูจะ ถามคำถามนักเรียนหลังจากเราได้เรียนจบไปแล้ว คำถามของครูข้อแรกเลยก็คือ ดอกประกอบด้วยกี่ส่วนแล้วก็อะไรบ้างคะ น้องซินตอบได้ไหมคะ
ดอกประกอบด้วยสี่ส่วนค่ะคุณครูประกอบด้วย กลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรเพศผู้เกสรเพศเมียค่ะ
ค่ะคำถามข้อต่อไป ส่วนใดทำหน้าที่ล่อแมลงคะ น้องเกียวตอบได้ไหมเอ่ย
กลีบดอกค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ส่วนคำถามข้อสุดท้ายนะคะ ครูจะถามว่าดอกสมบูรณ์มีลักษณะอย่างไรค่ะ น้องเจนตอบได้ไหมคะ
ตอบได้ค่ะ คือดอกที่มีทั้งเกสรตัวผู้แล้วก็เกสรตัวเมียค่ะ
ค่ะนักเรียนทุกคนเก่งมากเลยนะคะ หลังจากที่เราได้สรุป ทำความเข้าใจกันแล้ว ต่อไปครูจะให้นักเรียนทำ mind mapping นะคะ เป็นแผนภาพความคิดของตัวเองโดยระบุส่วนประกอบของดอกทั้ง 4 ส่วน แล้วก็หน้าที่ของแต่ละส่วนนะคะ แล้วนำมาส่งครูสัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนเลยค่ะ
สวัสดี ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู